สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะมาให้อาจารย์สุรพลสารไม้สักนะครับ มาเล่าเรื่องการอุปโลก พระหลวงพ่อปานอย่างที่เราเห็นนะครับ อุปโลกให้เป็นพระหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ สิ่งหนึ่งที่เขาอุปโลกขึ้นมานะครับ เขาต้องการยกระดับหรือเปลี่ยนราคาพระหลวงพ่อหลวงพ่อปานนะครับซึ่งมีราคาหลักหมื่น ให้เป็นพระหลวงพ่อแก้วอย่างที่เราเห็นนี่นะครับ ซึ่งมีราคาหลักล้านนะครับสิ่งหนึ่งที่แตกต่างของพระชุดนี้นะครับเราจะให้ชี้ให้เห็นเลยนะครับว่าหลังแบบด้านหลังนะครับ นี่นะครับผมไม่ได้ค่อยมีความรู้หรอกครับ หลังแบบด้านหลังของพระชุดนี้นะครับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยม กับรูป รูปอะไรอาจารย์
ทรงเจดีย์
รูปทรงเจดีย์นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า พระชุดนี้เนี่ยอาจารย์สุรพลจะให้เหตุผลยังไงนะครับเรื่องของเรื่องอุปโลกของพระอุปโลก อันนี้ของจริงนะครับไม่ใช่อุปโลกขึ้นมาเล่นๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ สวัสดีครับอาจารย์สุรพลครับ
ครับสวัสดีครับผม
ตอนนี้เรา
และสวัสดี ท่าน เอฟ ซี ทุกท่านครับ
วันนี้อาจารย์สุรพลนะครับ จะเล่าเรื่องอุปโลก ความพยายามของสมาคมพระเครื่องสมาคมหนึ่งนะครับ ที่จะอุปโลกพระหลวงพ่อปาน พระปิดตาหลวงพ่อปานวัดเครือวัลย์ สวดยังไงไม่รู้ยัดสวดยัดแล้วก็อุปโลก ให้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ ซึ่งเท่าที่อาจารย์รู้มาครับเขากำลังทำยังไงกันบ้างครับอาจารย์
คืออย่างนี้นะครับ
แผนการอุปโลก
แผนการอุปโลกเขาก็จะเอาหลวงพ่อปานเนี่ย อุปโลกเป็นหลวงพ่อแก้ว เพราะว่าขายองค์องค์ละเป็นล้านล้านเป็นสิบล้าน แต่พอหลวงพ่อแก้วจริงๆอ่ะมัน
ครับผม
มันจะต้องเป็นแบบนี้ฮะ
เดี๋ยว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 เราจะให้มาดูระยะใกล้อาจารย์ครับเขาจะทำยังไงวิธีการอุปโลก
คือตอนเนี้ยเท่าที่ผม รู้นะ เขาก็พยายามจะออกหนังสือว่า หลวงพ่อหลวงพ่อแก้วคือคือ มันหลวงพ่อปานน่ะ จะพยายาม บอกเป็นหลวงพ่อแก้ว
เอาพระหลวงพ่อปานเนี่ย
เนี่ย
อุปโลกเป็นพระหลวงพ่อแก้ว
ครับผม แล้วก็เอ่อ มี เอฟ ซี ไหมผมดูผมบอกไม่ใช่ ถ้าหลวงพ่อแก้วจริงๆมันจะต้องเป็นหลังอย่างนี้
คือเราดูที่หลังแบบของพระทั้งสองรูป
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
หลวงพ่อแก้วเนี่ยอาจารย์ครับเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อปาน
ใช่ครับ เป็นเจ้าวาดองค์ องค์ องค์แรกของวัดเทวัน
ครับ
แล้วก็ต่อมาก็หลวงพ่อปาน
ครับ
ครับผม
พระหลวงพ่อปานไม่แพง
ไม่แพงนะครับ
องค์เท่าไหร่ครับตอนที่อาจารย์ได้มา
จำไม่ได้เลยเพราะว่าผมเอาหมดละทั้งหลวงพ่อปานหลวงพ่อถัน แล้วก็หลวงพ่อแก้ว
หลวงพ่อปานหลวงพ่อถันก็มี
นี่หลวงพ่อก็วัดเดียวกันนี่แหละ
วัดเดียวกันเขาทำสืบทอดกันมา
ครับผมสามสามอาจารย์
สามอาจารย์อาจารย์แต่ละอาจารย์นี่เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนนะหลังไม่เหมือนกัน
หลังไม่เหมือนกัน
ครับผม
ครับ
หลวงพ่อแก้วต้องหลังอย่างนี้หลวงพ่อปานหลังนี้
เดี๋ยวเราจะให้เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปช่วงนี้ไม่มีช่างภาพนะครับต้องคุกคักนิดหนึ่ง ช่างช่างภาพกลายเป็นอื่น โอเค เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าหลวงพ่อปานเป็นยังไง หลวงพ่อแก้วเป็นยังไงนะครับ เพื่อความสบายใจของ เอฟ ซี นะครับ ได้เข้าใจตรงกันนะครับ นี่นะครับส่วนสมาคมไหนอุปโลกก็ไปตามกันเอาเองนะครับ อ่ะอาจารย์ด้านหลังนี่ยังไงครับ
ด้านหลังถ้าถ้าหากว่าเป็นหลวงพ่อแก้วเนี่ยนะ
ครับอาจารย์อาจารย์เอาวางวางไว้ติดกันนู่นเลยอ่า
มันจะ มันจะต้องเป็นเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะ
ครับ ตรงสามเหลี่ยมอยู่ตรงไหนครับอาจารย์
นี่ไงตรงเนี้ย
ครับ
สามเหลี่ยมตรงเนี้ย
สามเหลี่ยมในองค์พระ
ในองค์พระ
ที่เป็นหลังแบบนะครับ
ที่เป็นหลังแบบ
ถ้าเป็นหลวงพ่อปาน
หลวงพ่อปานมันจะยาวๆอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ คือสะหลวงพ่อหลวง
นี่นี่เอาเอาองค์ใหญ่ดูดีกว่า
อ่า
ชัดดี
อันนี้คือ
อันนี้แหละ มันจะมันจะยาวอย่างเงี้ย
ครับผม
เป็นรูปคล้ายๆเจดีย์อ่ะ
ครับผม
สามเหลี่ยมยาว
สามเหลี่ยมทรงสูงแต่ถ้าเป็นหลวงพ่อแก้วเนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยมที่ อ่ามุมมุมเท่ากัน
ใช่ครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาส่องเนื้อกันอาจารย์เนื้อของพระหลวงพ่อแก้วหลวงพ่อปานห่างกันเยอะไหม
ห่างกันเยอะครับก็
เดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องให้ดูนะครับเพื่อความสบายใจนะครับว่า
เอ่อเนี่ยเนี่ย นี่ของหลวงพ่อแก้ว
ครับ
นี่ของหลวงพ่อปาน
ครับผม
นี่หลวงพ่อปานเนื้อห่างกันเยอะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องให้ดูนะครับ ว่าห่างกันยังไงนะครับ คืออาจารย์สุรพลอาจจะ ใช้กล้องเทคนิคการใช้กล้องอาจจะไม่ชำนาญนิดนึงนะครับแต่ก็ ไม่ได้แก่กะโหลกกะลา ทำไมอาจารย์อาจารย์ทำไมอาจารย์ถึงรับรับกล้องพันเอ็กได้
ก็ คือเราว่างๆก็เอาก็ก็มาได้มาส่องดู
ครับ
พระแต่ละชนิด
ครับ
หลังไม่เหมือนกันอย่างเนี้ยหลวงพ่อปานใช่ไหม
ครับ
เป็นรูปเจดีย์เนี้ย นี่หลวงพ่อปาน
ครับ
ถ้าเป็นหลวงพ่อแก้วก็ ก็
อันนี้อันนี้อาจารย์ปรับปรับนิดหนึ่งอ่าอาจารย์ปรับให้ดูนิดหนึ่งครับ
นี่ไง
นี่ก็คือตรงพระปิดตรงตรงพระปิดตาที่หลังที่ที่ที่ยุบลงไปนะที่เป็นหลังแบบ
ที่เป็นหลังแบบ
ครับ
แต่นี่นี่เขายาวเลยเห็นไหม
ครับ
เขาก็ยาวเป็น
อ๋อ อาจารย์หมุนช้านิดนึงครับ ต้องเข้าใจนะครับอาจารย์อาจารย์ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
แปดสิบแล้ว
แปดสิบแล้วนะครับการปรับกล้องอาจจะไม่ใช้เทคโนโลยีจะนั่นช้านิดนึงนะครับนี่นี่
นี่
นี่นี่อาจารย์อาจารย์อาจารย์หยุดไว้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเข้าไปชี้นะครับ
เนี่ยมันจะยาวเงี้ย
อาจารย์ปรับปรับกล้องให้ชัดหนึ่งนิดหนึ่ง อ่า
เนี่ย
นี่ครับ
ยาวมันยาว
ตรงนี้นะครับจะออกมาเป็น
เป็นรูปเจดีย์อย่างเงี้ย
เจดีย์สูงๆอันนี้คือหลวงพ่อปาน
ใช่ครับ
ซึ่งเรียนรู้กันมาตั้งนานนะครับว่าหลวงพ่อปานคือแบบนี้
ใช่ครับ
แต่กำลังจะมีการอุปโลกสวดยัด ให้เป็นหลวงพ่อปานเนี่ยกลายเป็นหลวงพ่อแก้วแปลงร่างเป็นหลวงพ่อแก้วเลย
หลวงพ่อแก้ว ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเขาจะแปลงร่างยังไงนะครับ
เพราะฉะนั้นผมจำเป็นจะต้องเอามาให้ดูว่า มันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไป
แล้วหลวงพ่อแก้วจะไปอยู่ไหน
จะเป็นหลวงพ่อขวดไง
อ่าคือถ้าอุปโลกหลวงพ่อปานเป็นหลวงพ่อแก้วแล้วหลวงพ่อแก้วที่เล่นมาจะทำยังไง
กลายเป็นของเก๊หมดไง
ครับผม
เออ
เออ
กลายเป็นของเก๊หมด
ครับ
เพราะฉะนั้น จำเป็นต้องออกมา มาเผยแพร่ว่าจริงๆมันไม่ใช่นะ
ครับ
ไอ้ที่อุปโลกเนี่ยมันอุปโลกย้ายอาจารย์ย้ายวัดนี่ แต่ไม่ใช่ย้ายวัดนะ
วัดเดิม
ของเขาของเขาแท้นะ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นคนละหลวงพ่อ
ครับ
ทำคนละวาระ
ครับ
มัน เพราะฉะนั้น หลังแบบมันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
เนี่ย ท่านสังเกตดู เอฟ ซี ทั้งหลาย ท่านสังเกตดูก่อนก่อนที่จะเช่าพระหลวงพ่อแก้วเนี่ยนะ
ครับ
ท่านดูข้างหลังก่อนถ้าเป็นรูปอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วครับ
ครับผม
เป็นหลวงพ่อปาน
ครับ เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์หยิบหลวงพ่อแก้วขึ้นมาดูอาจารย์ดูเนื้อหาส่วนหลักมวลสารนิดหนึ่งครับ อาจารย์สุรพลปรับให้ดูขยับให้ดูมวลเนื้อหามวลสารนิดหนึ่งนะครับ
ได้ครับได้
นี่นะครับ
เดี๋ยวที่โผล่ไหม
ไม่เป็นไรครับพระอาจารย์
ใจที่โผล่นะ เออนี่นะลองลองจับเลย
เนี่ยนะครับเราจะให้ดูมวลสารของหลวงพ่อแกะหลวงพ่อปานนะครับ
หลวงพ่อปาน เนี่ยจะเป็นมวลสารอย่างเงี้ย
ครับ นี่นะครับ ลักษณะมวลสารของหลวงพ่อปาน
ครับผม
ครับผม
แล้วเดี๋ยวดูหลวงพ่อแก้ว
ครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูหลวงพ่อแก้วนะครับ
ครับ หลวงพ่อแก้วข้างหลังมันจะต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้
นี่เรากำลังดูเนื้อเนื้อหลวงพ่อแก้วนะครับดูที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ลักษณะของสามเหลี่ยมบนองค์พระนะครับ ตรงที่เป็นหลังแบบลงไปนะครับจะเป็นสามเหลี่ยม นี่นะครับ หลังจากเผยแพร่ออกไปนะครับท่านต้องไปดูหนังสือเก่าๆที่เขาเขียนถึงนะครับว่าลักษณะสามเหลี่ยมตรงนี้เป็นยังไงนะครับ นี่นะครับอาจารย์สุรพลก็อาจจะปรับช้านิดนึงนะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์สุรพลนะครับที่ ซื้อกล้องอำนวยความสะดวกให้นะครับในงานประกวดพระวันที่สี่มิถุนายนเนี่ย ก็จะเอากล้องกำลังขยายขนาดสูงไปช่วยกันส่องนะครับนี่อ่ะ
นี่นะครับ เนี่ยเนี่ย
อาจารย์อาจารย์อาจารย์หยุดนิ่งนิดนึงนี่นะครับ ตรงนี้นะครับสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ จะต่ำ ข้างเนี่ยจะชิดจะจะเสมอจะเท่ากัน
ครับผม
อันนี้จุดจุดแตกต่างของหลวงพ่อแก้วกับหลวงพ่อปาน
หลวงพ่อแก้วหลวงพ่อปาน
นี่นะครับ คือถ้าขายได้ได้หลวงพ่อปานไปแต่ขาดซื้อในราคาหลวงพ่อแก้วก็ช่วยไม่ได้
ไม่ได้ครับเพราะว่า
ครับผม
อันนี้นะเนื่องจากว่า คนไม่เคยเห็นของแท้
ครับ
พอเจอ เขาเป่าหู
ครับ
ก็คิดว่าใช่ เพราะว่าส่วนใหญ่
คือ อาจจะใช้ชื่อค้ำคอไว้
ครับผม
คือชื่อชื่อเขาขายได้
อ่าก็ ก็บอกไง
ก็คือเขาชื่อเขาขายได้
แท้หรือเก๊อยู่ที่ปากเขาอ่ะ
แท้หรือเก๊อยู่ที่ปากเขาพระไม่เกี่ยว
อืม พระไม่เกี่ยว
ครับผม
เพราะฉะนั้นถึงบอกไงบอก พวกเศรษฐีทั้งหลายแหละที่ ที่มีเงินเป็นร้อยเป็นพันล้านเนี่ย
ครับ
เอ่อเชื่อว่า ตามเซียนบอก
ครับ
พระแท้ต้องอยู่กับเซียนแล้วต้องแพง
ครับ
ถูกก็ไม่ใช่นะเก๊
ครับผม
ต้ององค์ละเป็นสิบสิบล้านอย่างเงี้ย
ครับ
แท้
ครับ
บ้าไปแล้วผมว่านะ
ครับ
แต่ก็เป็นวิธีการหาเงินของเขาอ่ะ
อาจารย์เขาบอกว่าหลวงพ่อปานมีน้อยทำไมอาจารย์มีไม่น้อย
โอ้ย ก็ เมื่อสี่สิบปีก่อน ทั้งหลวงพ่อปานหลวงพ่อแก้วหลวงพ่อถันเนี่ยอยู่กับผม อย่างเราเยอะมาก เพราะว่าตอนนั้นมีตังค์ผมก็ เอาหมดอะ ว่านหมด
ครับผม
เพราะพลัง ที่แรงที่สุดก็คือหลวงพ่อแก้ว หลวงพ่อปานก็ รองลงมา แล้วก็หลวงพ่อถัน
ครับผม
ครับผม
อาจารย์พระหลวงพ่อแก้วเนี่ยไม้ไก่กุกคือไม้อะไร
ไม้ไก่กุกก็คือ
วะ นะฟังไว้นะครับ
อืม
ผมเจอเซียนพระอยู่คนหนึ่งเขาบอกว่าว่านไก่กุกว่านไก่กุกไม่ใช่นะครับ
มัน
มันเป็นไม้ไก่กุกนะครับอันนี้
ไก่มันจิก
ครับผม
ไก่อ่ะ มันเป็นไม้ธรรมดานี่แหละแต่ไก่อ่ะ
ครับผม
มันไปจิก
ครับ
จิกเล่น นั่นแหละเขาเรียกว่าไม้ไก่กุกไม้เมตตา
ครับ ไม้ไม้พอไก่จิกเล่นนะครับตัวผู้มันจะขึ้นปี้ตัวเมีย
ใช่
ก็เอาไม้ตรงนั้นอ่ะอาจจะเป็น อาอาจจะเป็นกาบมะพร้าวหรือเป็นอะไรก็ได้
ได้ทั้งหมด
ไม้ทุกชนิด
คือ เหมือนไก่อ่ะ
ครับ
จิกอันไหนก็คือคืออันเนี้ยมันมีเสน่ห์
เป็นไม้มีเสน่ห์
อืมครับผม
นี่นะครับความรู้เรื่องไม้ไก่กุกก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ไม่ใช่ว่าไก่กกไก่มันจะเป็นเป็นไม้
ที่ไก่จิก
ที่หายาก นี่มันเป็นไม้ที่ไก่จิก
ครับผม
อืม
เดี๋ยวนี้นะครับถ้าใครเจอไม้กำลังจิกนะถ่ายถ่ายคลิปไว้
ครับผม
แล้วเสร็จอันนี้ขายยากขายเอามาขายได้
ได้
เอามาขายกับผู้เล่นหาวัตถุมงคลได้
ได้
ถ่ายปุ๊บมีละ
ถ้า ถ้าไม่อย่างนั้นไอ้พวกไอ้ ไอ้เขาเรียกอะไรวะ ไอ้ที่อยู่ตามต้นไม้อ่ะ
ครับ
เขาเรียกอะไรนะ ไอ้
กาฝาก
กาฝากกาฝากนะ
ครับผม
ทำไมกาฝากก็ขายได้
อ่า
กาฝากโคนกาฝากรัก
ครับ
กาฝาก มะม่วงกาฝากมะรุม
ครับ เกิดมาผมเคยไปทำคลิปกาฝากไผ่ กาฝากไผ่ ครั้งแรกในชีวิตที่ศรีสวัสดิ์เมืองกาญจนบุรี เป็นกาฝากขึ้นที่ขึ้นอยู่บนต้นไม้อื่น แปลกดีเหมือนกันครับแล้วก็มีอยู่ต้นเดียวเดี๋ยว
คือ พวกกาฝากเนี่ยทำมาถึงขึ้นรู้ไหม
ครับ
นกอ่ะมันกิน
เม็ด
กินกินเม็ดแล้วก็ไปถ่ายไว้
ครับ
แล้วทีนี้มันก็ขึ้นเอ่อ ขึ้นตามต้นไม้เนี่ย
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง กระเช้าผีมด
เฮ้ย กระเช้าผีมดคืออะไร
คือ บางทีเขาก็เรียกพญาร้อยรู
ครับ
มันจะเป็นปุ่มเนี้ยปุ่มก้อนๆนะแต่พอผ่าปุ๊บข้างในมีรูรูเป็นร้อยร้อยรูเลยนะ
ครับ ครับ
มดเต็มเลย เขาเรียกกระเช้าผีมด
ครับ
แล้วก็แก้โรคหัวใจแก้อะไรต่ออะไรได้หลายอย่าง
อาจจะอาจารย์ครับจะมีงานประกวดพระเมื่อไหร่ครับ
เมื่อวันที่สี่มิถุนา
ครับ
ที่ไปรษณีย์ทอง
ห้องสแตนทอง
ห้องแสดงทองไปรษณีย์ทอง
บริษัทไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ
ครับผม
อ่ามีพระอะไรต้องใครมีพระดียังไงไปส่งประกวดยังไงครับอาจารย์
คือ การมีพระ ถ้า มั่นใจว่าของตัวเองแท้หรือไม่มั่นใจก็ ก็ไปดูนะครับ
ครับ
อันไหนส่งได้ก็ ก็ส่งส่งไม่ได้ก็ท่านจะได้รู้ว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับ
อันไหนไม่ อยากจะรู้ว่าแท้เก๊แท้มาได้
ใช่มาได้
พระสายวังที่อยากเชิญชวนยังไงครับอาจารย์
ใครมีผ้าสายวังอยู่เยอะก็ขอเรียนเชิญเลยครับ
ครับ
เพราะว่าสายวังผมเตรียมกรรมการไว้ เอ่อเขาเล่นสายวังโดยเฉพาะอย่างป้าหมูลุงแมวเนี่ย เอ่อ ไว้รอรับท่าน อันไหนของท่านแท้ ก็
ครับ
ท่านจะได้รู้ว่าแท้
ครับ
อันไหนเก๊ก็คือรู้ว่าไม่ใช่
ครับ
หยกอะ คำว่าหยก หยกปลอมก็มีหยกเก๊ก็มี เพราะฉะนั้น ขอเรียนเชิญนะครับ เพราะป้าหมูเขาจะมีเครื่องมือตรวจหยก
ครับ
แท้หรือไม่แท้
ครับ
ครับผม
นี่นะครับก็เจอกันวันที่
สี่มิถุนา
ก็มีรางวัลให้มอบให้ให้มอบมาสำหรับคนเข้าประกวดส่งพระนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ารางวัลมีอะไรบ้าง เราจะพูดถึงรางวัลงานประกวดพระเลยนะครับ นี่อาจารย์อาจารย์เอาพระนี่มา พระปิดตามาพระอาจารย์อ่าน นี่อาจารย์ต้องอ่านนะครับ อาจารย์นี่นี่นี่พระปิดตาที่จะมอบให้เป็นรางวัล งานประกวดนะครับ ต้องขออภัยนะครับช่วงนี้กำลังรับสมัครช่างภาพอยู่นะครับ
ในวันงานประกวดนี้นะครับ ใครส่งพระองค์ก็ได้หลวงปู่ไข่จิ๋วนะอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งหายากมาก
ครับ
ถ้าเมื่อก่อนไม่ได้ไว้ก็ ไม่ได้สะสมไว้ก็คงจะไม่ได้ให้แจก
ครับ
สิบองค์ก็หลวงปู่ไก่กลาง หลวงปู่ไก่กลางก็แบบนี้
ครับ
นะ
ครับ
แล้วก็ยี่สิบองค์พระพิชัย พระพิชัยตะกุ
พระปิพระปิตา
บิสาพิชัยอยุธยา
ครับผม
นะครับ สามสิบองค์ก็เม็ดกระดุม หลวงปู่สุข
ครับ
วัดประคองขามเท่า
ครับ
เม็ดนิดเดียว สี่สิบองค์ก็ปิดตาจักรจันทร์
ครับ ครับ
ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง
ครับ
ห้าสิบองค์ปิดตาหลวงปู่จีน
วัดท่าลาด
วัดท่าลาด
ครับผม
หนึ่งร้อยองค์ สมเด็จบางขุนพรหม บางขุนพรหม
ถ้าหนึ่งร้อยองค์
ถ้าส่งหนึ่งร้อยองค์เลย
ให้องค์เดียวนะครับ
ให้องค์เดียวก็ไม่ได้ทั้งฐานนะ
ครับผม
แล้วก็ ถ้าสองร้อยองค์ก็สมเด็จพระเกศโย
ครับผม นี่นะครับอาจารย์ไม่ต้องมาไม่เอาตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะไปส่องให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ครับผม
อาจารย์ครับงานประกวดพระเนี่ย ของอาจารย์นี้กรรมการเลือกยังไงครับ
กรรมการผมก็เลือกแต่ผู้ที่ เชี่ยวชาญ
ครับผม
โดยเฉพาะ เป็นแขนงแขนงไป
ครับ
เราไม่ได้เอาเอากรรมการมั่ว แล้วคนยังดูตั้ง หกเจ็ดอย่างนี้ไม่เอา
ครับ
มันต้องเชี่ยวชาญเฉพาะอย่าง
เอ๊ะ
ครับ
กรรมการ ของผมเที่ยวนี้ก็ประมาณยี่สิบคนได้แล้ว
และกรรมการบางคนที่ตัดออกนะครับ
ครับ
เพราะอะไรครับพูดถึงไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับทำไมถึงต้องตัดกรรมการคนหนึ่งออก หลายหลายคนที่ที่ที่นี่ที่ยังไงครับจะดูแต่พระตัวเองเก๊แท้อย่างเดียว
หลายคน ใช่ใช่ใช่ คือ เล่นแต่พระของเขาเอง
ครับ
พระคนอื่นก็ไม่เอาเลย
ถ้าพระไม่เหมือนเขา
ไม่เอาเลย
ครับ
มันไม่ใช่อ่ะอย่างสมมุตินะ เอ่อ พระอย่างเงี้ยนะ เป็นพระกู่ห้าวัด ใช่ไหม แต่เขาเล่นของเขาเฉพาะกู่ของเขากู่เดียว
กูเดียว
อย่างนี้ก็ไม่ถูก
ถ้าดูอยู่นะครับไม่ได้กล่าวไม่ไปบอกชื่อนะครับ
ใช่ไหม
พระเนี่ยขึ้นอยู่หลายกูนะครับ
ลองพีเอไปรุ่นนะ
นี่
ไม่ต้อง
เอ๊ะ
ครับ
ทำไม
เพราะฉะนั้นแล้ว อย่างเงี้ยนะ ทั้งงานน่ะ รับพระของเขาอ่ะ
พระที่ที่เป็นกูวัดเดียวกับเขาเนี่ยอย่างเดียว
อย่างเดียวแค่สี่ห้าองค์
ครับ
ก็ไม่คุ้มกับค่าแรงเขาแล้ว
ครับ
ถูกไหม
กรรมการที่นี่นะครับอาจารย์สุรพลให้ให้ค่าเบี้ยเลี้ยงทุกคน
ทุกคน
ครับผม
คนละห้าพันบาท
ครับ
ค่าเสียเวลามัน
ครับ
มามานั่งทั้งวัน
ครับ
แต่ชมรมอื่นถ้าให้เท่าไหร่ไม่รู้นะ
ครับ
แต่ของผมให้ห้าพัน
นี่นะครับเป็นความตั้งใจความพร้อมอาจารย์ตอนนี้พร้อมขนาดไหนครับหรือจ่ายค่าจ่ายค่าจองไปแล้ว จ่ายค่าจองงานประกวดไปแล้ว
ได้แล้วครับ
นี่นะครับก็ติดตามกันนะครับอาจารย์สุรพลก็จะ เผยแพร่ข่าวไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม แล้วก็ค่าส่ง สามร้อยองค์นะครับ ท่านจะได้สิ่งของที่ท่านไม่คาดฝันเลย
คือ
คือพระผงสุพรรณทองคำ
พระผงสุพรรณทองคำนะครับ
ครับ ถ้าสี่ร้อยองค์ก็พระสมกอทองคำ
ครับ
ถ้าห้าร้อยองค์ก็พระรอดทองคำ ซึ่งผมว่าไม่มีใครให้หรอก ประเทศไทย
ครับผม อาจารย์ครับ อ่าทำไมพระสายวังเนี่ยมีคนส่งประกวดมากขึ้นครับ
คือตอนเนี้ยตั้งแต่เผยแพร่ไปเนี่ยคงจะรู้แล้วว่า พระสายวังนั่นเป็นพระที่ จริงๆแล้วพุทธคุณแรงมาก
ทำไมถึงแรงครับอาจารย์
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะ เอ่อปกติเจอ พระครูโลกอุดร
ครับผม
แล้วก็สมเด็จโต
ครับ
หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน
ครับ
หลวงปู่สุขวัดบางคลองมะขามเท่า
ครับ
จะมีสี่ สี่พลังรวมทั้งพระแก้วมรกต
ครับ
ห้าพลัง แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนเศวตฉัตรอีก
ครับ
จำนวนมาก
ครับ
ส่วนใหญ่เซียนจะเล่นแต่เฉพาะ ของที่ พูดง่ายๆว่า ของที่เซียนเล่นนั่นนะ
ครับ
หายากครับ เพราะว่า เอ่ออาจจะพูดดีไม่ดี
พูดได้
อ่ะ
ไม่ต้องพูดชื่อ
เออ เขาทำเอง พูดง่ายๆว่าเขาเขาอุปโลกของเขาเท่านี้พิมพ์เท่านี้องค์เท่านี้อะไร
ครับ ครับ
แล้วมีมีเฉพาะกลุ่มเขาเท่านั้นเองที่อื่นก็ไม่มี แล้ว คนอื่นของพระแท้ก็ตีเขาเก๊หมด
ครับ
เอาเอาบอกพระแท้ต้องขายได้
พระแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับทำไมพระแท้ พระเก๊ขายได้ดีกว่า
อ่าใช่
แล้วขายแล้วคืนก็ได้กำไรอยู่ดี
ใช่ ก็ไม่ต้องขายพระแท้นะ
ครับ
ขายพระเก๊อย่างเดียวก็รวยแล้ว
ครับ
สิบล้านคืนเจ็ดล้านเอง
อ่า
ใช่ไหมหักสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
เศรษฐีสิบคนก็ล่อไปสามสิบล้านแล้ว
อ่า
ถูกไหม
ขายพระเก๊ไป
เอาขายพระเก๊ไม่ต้องขายพระแท้นะ
ครับ
ขายพระเก๊อย่างเดียว
ครับ
แล้วคุณไปให้ใครดูเขาบอกเก๊คุณมาคืนเลย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ผมทำคลิปนี้ดีๆหนึ่งว่า ขายพระพระเก๊ขายได้ กำไรดีกว่าพระแท้อีก
ผมเคยไปเจอคน คนขายผ้านะ ผมไปดูแม่งเก๊ทั้งแผงเลย
ครับ
ผมก็ถามลุงลุง เออ แล้วอย่างนี้ลุงจะขายได้เหรอวะเนี่ย
ครับ
เขาก็หัวเราะเขาบอกทำไมอ่ะ มัน มันเป็นไงล่ะ เขาบอกโอ้ยขายดีกับพระแท้อีก
นี่นะครับ
เอ้า
เดี๋ยวเราจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ
อืมผมก็ถามว่า อ่ามันมันดียังไงอ่ะ อ้าว โถ่เอ้ยองค์ละสามสี่ร้อยสองสามร้อย ขายดีกับองค์ละพันกว่าบาท ผมบอก ผมบอกองค์ละพันกว่ารีบวาง
ครับ
แล้วไปส่องแล้วองค์ที่ ร้อยสองร้อย พระเขาเรียกพระ ท่าพระจันทร์ยี่สิบบาทเอง
ครับ
คุณต่อเท่าไหร่เขาก็ให้
ก็โดนอยู่ดี
ก็โดนอยู่ดี
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์อีกคลิปหนึ่งนะครับ จากประสบการณ์สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครมีพระนะครับ ไปส่งประกวดกันได้วันที่ สี่ มิถุนายน ห้องตะแตมทองบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ
ครับผม
คลิปของอาจารย์สุรพลหรือของทุกคนนะครับ ไม่มีการเตรียมไม่มีการนัดแนะกันนะครับ คิดยังไงพูดยังไงเป็นอย่างนั้นนะครับ อ่า ระบบการถ่ายทำอาจจะคลุกคลักนิดนึงนะครับกำลังสมัคร คนถ่ายภาพอยู่ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้